สวัสดีครับผมเชฟบุ๊คบุญสมิทธิ์ผู้กันนสุดนะครับกับรายการ Tops Book อร่อยปักหมุด รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปตามหาวัตถุดิบตามที่ต่างๆเพื่อมาสรรสร้างเป็นอาหารจานง่ายๆที่รับรองว่าคุณทำตามได้อย่างแน่นอนครับ แล้ววันนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดมาดูกันว่าผมจะไปตามหาวัตถุดิบอะไรกันครับไปกันเลย สวัสดีครับโอ้โหเจอแล้วคุณผู้ชมเนี่ยวัตถุดิบดีๆอยู่ที่นี่เลยคุณแม่แนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะแม่ชื่อจันเพ็ญอุ่นสมัยนะคะ เจ้าของสวนสวนถั่วฝักยาวค่ะ
นั่นแหละคุณผู้ชมที่ผมมาตามหาวันนี้คือถั่วฝักยาวเขาบอกว่าถั่วฝักยาวที่นี่ทั้งดีทั้งอร่อยทั้งอวบและยาวมากจริงไหมครับแม่
ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วถั่วฝักยาวของคุณแม่ถั่วฝักยาวที่มันมีสายพันธุ์ไหมแม่
มีค่ะ จะมีลำน้ำพอง ลำน้ำพองหนึ่ง ลำน้ำพองสอง แล้วก็ของเรานี่จะเป็นถั่วฝักยาวไร้ใบค่ะ อันนี้ค่ะ
ไร้ใบ
ค่ะ คือใบจะน้อย
จุดเด่นคือมันดียังไงพันธุ์ไร้ใบเนี่ย
ไร้ใบเนี่ยใบจะน้อยแล้วมันเวลาออกลูกมาออกออกผลผลิตออกมา ลูกฝักจะยาว
อ๋อ
แล้วก็ รักษาง่ายค่ะ
ทำไมถั่วฝักยาวสวนแม่มันดีกว่าสวนอื่นยังไงมันมีอะไรพิเศษยังไง
สวนของแม่จะปลูกเป็นผักปลอดภัยค่ะ ไม่ใช้สารเคมีค่ะไม่ใช้สารเคืมี
อ
แต่จะใช้น้ำหมักชีวภาพอย่างนี้ค่ะ
ม อ๋อเนี่ยผมเลยเห็นมันมีแมลงมีผีเสื้อด้วยคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราไม่มีสารเคมีแปลว่าปลอดภัยแน่นอน
ใช่ค่ะ
ครับอ่าอ่างั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าถั่วฝักยาวที่เขาว่าอร่อยขาวอวบและยาวเนี่ยของคุณแม่เนี่ยเป็นยังไงอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้พร้อมเก็บอย่างตรงไหนพร้อมเก็บแล้ว
พร้อมพร้อมเก็บค่ะ อันนี้จะเป็นพันธุ์เฉพาะเพราะว่าใบจะไม่เยอะ แล้วมันรักษาง่าย ถ้าใบหนาเนี่ยมันมันจะแมลงมันจะเยอะค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
จุดเด่นของถั่วฝักยาวพันธุ์นี้นะคะ จะรักษาง่ายเพราะว่าใบไม่เยอะ แล้วแมลงแมลงมัน ไม่ค่อยมีแมลงค่ะ
อ๋อถ้าใบน้อยจะดูแลง่าย
ใช่ค่ะ
อ่าแต่ว่าแค่ดูแลง่ายอย่างเดียวก็ไม่พอดีแล้วทำไมมันถึงอร่อยอะครับมันดูยังไงว่ามันจะต้องอร่อยต้องดูยังไง
จะดูแลง่าย ทั้ง อ๋อ จะมีสูตรที่เป็นน้ำหมักของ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 สวนแม่เลย
อืมนี่อย่างกระถั่วแขกนะ
ค่ะก็จะมีสูตรน้ำหมักทำให้กรอบหวาน
ปกติถั่วฝักยาวที่ได้รับสมญาว่า อวบขาวกรอบของคุณแม่เนี่ยถ้าเกิดปกติหาซื้อได้ที่ไหนครับ
ที่ Tops Supermarket ค่ะ ตลาดจริงใจร้อยเอ็ดค่ะ
นี่ โอ้โห สุดยอดคุณผู้ชมวัตถุดิบดีๆอยู่ตรงนี้แล้วมาเจอวัตถุดิบดีๆแบบนี้แล้วก็ต้องเก็บไปทำอาหารจานเด็ดกันหน่อยครับผม ได้ถั่วฝักยาวสดๆจากสวนคุณแม่มาแล้วต้องบอกว่าเป็นแบบปลอดสารด้วยแล้วก็
ใช่ค่ะ
ที่บอกก็คือมีน้ำปรุงสูตรพิเศษอ่าทำให้ถั่วฝักยาวอร่อยไม่เหมือนที่อื่นทีนี้มาดูวิธีเลือกกันคุณแม่
ค่ะ
แนะนำเคล็ดลับนิดนึงเผื่อคุณผู้ชมเขาไปซื้อถั่วฝักยาวกันเราต้องเลือกยังไง
ถ้าถ้าอันนี้จะจะค่อนข้างจะอ่อนค่ะ
อ่า
ค่อนข้างจะอ่อนถ้า
ดูจากอะไรคุณแม่
สีค่ะถ้าฝักใช้ได้จะออกสีขาวนวลอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ที่ผมถือได้นะ
อ่า อันนี้จะสีอันนี้สีอันนี้จะสีเข้มเขียวเข้ม
ไหนนะมาเทียบเทียบกันเทียบเทียบให้เห็นเลยนี่
ค่ะอันนี้จะสีเขียวเข้มอันนี้จะสีออกขาว
อ่าให้ดูนะครับ
ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับขนาด
ไม่ค่ะ
ขนาดไม่เกี่ยว
ถ้าสมมติว่าฝักแก่เราจับมันจะนิ่ม
อ่า
ถ้าเป็นฝักแก่อันนั้นก็ใช้ไม่ได้ค่ะ
อ๋ออันนี้กรอบอ่าแปลว่า
ค่ะจ้า
หลักหลักสำคัญในการเลือกถั่วฝักยาวคือเอาสีขาวนวล
ค่ะ
แล้วก็เอาฝักที่ไม่นิ่ม
ค่ะ
อ่าสองจุดและสมมุติว่าถ้าแบบคุณผู้ชมเขาเลือกไม่เป็นจริงๆแล้วอยากได้วัตถุดิบดีๆอยากได้ถั่วฝักยาวอร่อยๆต้องไปซื้อที่ไหนครับคุณแม่
ท็อปมาร์เก็ตตลาดจริงใจร้อยเอ็ดค่ะ
สุดยอด <laughs> เอาละครับมาเราจะให้คุณแม่ช่วยผมเตรียมแล้วกันวันนี้คุณผู้ชมเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่แล้วปกติปีใหม่ของคุณแม่ที่บ้านที่ร้อยเอ็ดจัดงานอะไรไหมปีใหม่
ก็มีค่ะ
มีมีปาร์ตี้อะไรไหมปีใหม่ของแม่
มีพบปะสังสรรค์เครือญาติค่ะ
พบปะสังสรรค์ญาติพี่น้องกลับมาจากกรุงเทพจากต่างจังหวัดกันอ่างั้นผมแนะนำเลยอาหารในปาร์ตี้เนี่ยขาดไม่ได้เลยพวก
ญาติพี่น้องใช่ค่ะใช่
snack แม่แบบเฟรนช์ฟรายอย่างนี้ไหมรู้จักไหม
ค่ะ
อ่าเฟรนช์ฟรายนี่ต้องมีเลยนะลูกๆหลานๆมาขาดไม่ได้เลยนะเฟรนช์ฟราย
ค่ะ
ถูกไหมเดี๋ยววันนี้เราจะลองเอาถั่วฝักยาวเนี่ยมาทำเป็นเฟรนช์ฟรายกันแม่แม่หั่นให้ผมยาวๆหน่อยประมาณเฟรนช์ฟรายอ่าอ่าอ่านี่เราถั่วฝักยาวเราเฟรนช์ฟรายอย่างดีแบบนี้เลยนะ
ขนาดนี้นะคะ
ครับก็หั่นถั่วฝักยาวแนะนำครับให้หั่นเป็นแท่งยาวๆนิดนึงเดี๋ยวเวลาทอดออกมาแล้วจะได้สวยนะครับหรือใครจะทำเล็กๆก็ได้หมดเลยอันดับแรกผมขอ เตรียมน้ำมันก่อนเดี๋ยวเราตั้งน้ำมันให้ร้อนก่อนนะวันนี้น้ำมันรำข้าวแม่ดีต่อสุขภาพด้วย นี่เลยใส่ลงไปเฟรนช์ฟรายต้องน้ำมันเยอะหน่อยเนาะน้ำมันทุ่มๆหน่อยเนาะอ่า ปกติแม่เอาถั่วฝักยาวไปทำอะไรกินบ้างครับมีเมนูเด็ดๆอะไรบ้าง
ก็มี ก็มีตำตำถั่วตำถั่วแล้วก็มีผัดค่ะแล้วก็ใส่แกงแกงไตปลา
อ่า ตำถั่ว ผัดผัดใส่อะไรแม่ขอยืมสูตรหน่อย
ผัดใส่หมูสับค่ะ
ผัดใส่หมูสับใส่แกงเลยนะ
แกงไตปลา
แกงไตปลาแบบทางใต้อะนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอที่ร้อยเอ็ดก็มีเหรอ
ค่ะ
แล้วมีแบบเมนูแบบเด็ดๆประจำบ้านเราไหมที่แบบไม่เหมือนที่อื่นเขาแล้วเราเอาถั่วฝักยาวมาทำอย่างเงี้ย
ก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นตำ
ตำนะ
ค่ะตำถั่ว
ตำของแม่นี่ต้องแบบปลาร้าคักๆเลยใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
อ่าปลาร้านัวๆหน่อยนะ
ค่ะเพราะว่าชาวอีสานจะชอบกินตำ
แหมพูดแล้วหิวเลยเนาะเริ่มจากอันดับแรกเราจะต้องเตรียมส่วนผสมสามอย่างครับ คุณผู้ชมสามารถเอาสูตรนี้ไปใช้กับผักอื่นได้เลยนะอืม มีไข่ไก่เลยครับวันนี้ใช้ของ My Choice ครับอ่าอันนี้กว้างๆหน่อย อ่ะอีกฟองแล้วกันแม่อีกฟองโอ้โหสีสวยมาก
ค่ะ
นี่แสดงว่าเป็นไข่ไก่อารมณ์ดีดูไข่แดงแล้วรู้เลยนะ สีจะสวยๆหน่อยอ่ะ
ค่ะ
โอเคอ่ะเปลือกเนี่ยแม่เอาไปทำน้ำหมักได้
ได้ค่ะ
อ่าน้ำหมัก
เอา ขยำขยำให้แตกแล้วก็ไปก็เอาไปใส่ต้นไม้
ไม่มีส่วนไหนต้องทิ้ง ครับผมอ่ะ
งามค่ะ
ต่อมาเป็นแป้งชุบทอดครับอ่าวันนี้แป้งชุบทอดสำเร็จรูป นะครับตัวนี้ก็ซื้อแป้งยี่ห้ออะไรก็ได้นะ เอาที่คุณผู้ชมสะดวกเลย วันนี้ผมใช้ อิมพีเรียล ครับ อืม แล้วก็เกล็ดขนมปัง อ่า เดี๋ยวนี้เกล็ดขนมปังก็หาไม่ยากแล้ว
สำ
แต่ถ้าไม่มีจริงๆอ่ะ
สูตรสำเร็จ
ง่ายๆนะ เอาขนมปังที่เรามีในบ้านมาใส่เครื่องปั่นทำได้นะครับ ง่ายๆเลย นะ ตัวนี้เขาเป็นเกล็ดขนมปังแบบปรุงรสมาแล้วด้วย ทำให้ใช้ได้ง่ายขึ้นก็สบายๆ เดี๋ยวเรารอน้ำมันร้อน ระหว่างนี้ตีไข่นิดนึงครับ ง่ายๆนะครับ มันจะเป็นสามขั้นตอนนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมต้องต้องใช้มือสองข้างนะครับ ในหลักการทำของทอดแบบนี้เราจะแบ่งมือสองข้างนะครับ คุณแม่
จ้ะ
แบ่งมือสองข้างคือมือข้างหนึ่งจะจับของแห้งและมือข้างหนึ่งจะจับของเปียก ไม่งั้นมันจะติดกันไปหมดเลยครับ อุตลุดกันไปเลยครับ ผมขอใส่ถุงมือนิดนึงแล้วกันเนาะ คลุกแป้งแห้งๆก่อนตัวนี้ อ่า อันนี้มือแห้งผม คลุกแป้งแห้งๆตัวนี้มันจะช่วยให้ตัว ถั่วฝักยาวของเราเนี่ยเกาะกับตัวไข่ได้ดีมากขึ้นนะครับ แบบนี้แล้วก็เพิ่มความกรอบลงไป หลังจากนั้นก็มาคลุกของที่เป็นน้ำ อ่ะ อันนี้ผมก็จะเปลี่ยนมือนะ แบบนี้ ต้องแบบนี้ครับ สลับมือกัน ครับ คลุกไข่ครับ แล้วก็นำไปคลุกเกล็ดขนมปัง ป๊าบ คุณแม่ครับ ช่วยกันทำมาหากินเลยครับแม่
ค่ะ
<laughs> เอาลงทอดให้หน่อยครับนะ หลังจากที่คลุกด้วยแป้งแห้งไข่แล้วเกล็ดขนมปังแล้วก็นำลงไปทอดนะ จุดเด่นคือว่าใช้ไฟปานกลางนะครับ แต่ว่ารอให้น้ำมันร้อนก่อน ใช้ไฟแรงไม่ได้เดี๋ยวไหม้ เดี๋ยวขนมปังไหม้ไม่อร่อย อันนี้เราเอาแค่กรอบ เพราะว่าถั่วฝักยาวเนี่ยข้อดีคือรับประทานดิบๆได้อยู่แล้ว
ได้
นะครับแม่เอาที่เหลือลงเลย เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวมันจะไม่สุก เพราะว่ามันสุกอยู่แล้ว เราก็ทอดแค่ให้มันมีความกรอบนะครับ แล้วก็ใช้ไฟปานกลางแบบนี้แหละนะครับ เนี่ยพอเหลืองได้ที่นี่ก็ได้แล้วครับ เพราะว่าถั่วฝักยาวเรารับประทานดิบได้อยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวเรื่องไม่สุก ให้เหลืองให้กรอบน่ารับประทานเนาะ
สวยอะ <chuckles>
แบบนี้ สวยๆเลยนะครับ
ค่ะ
ดูแล้วอาจจะนึกว่าแบบเป็นแบบอาหารแบบสไตล์ฝรั่งได้เลยเนาะ
ค่ะ
จัดเสิร์ฟเป็นแบบสเต็กกินคู่กับเนื้อสัตว์ได้หมดเลย หรือว่าถ้ามาร้อยเอ็ดก็อาจจะจัดเป็นแบบเฟรนช์ฟรายถั่วฝักยาวคู่กับซอยจุนะ อ่า ได้อยู่นะ อ่า
ค่ะ
แล้วก็ง่ายๆครับ วันนี้น้ำจิ้มเรา นะครับ ก็จะเป็นตัว ผมจะเรียกว่าเป็น เอ่อ คล้ายๆเทาสั้นก็คือเป็นการผสมระหว่างมายองเนสกับตัวของซอสมะเขือเทศครับ ง่ายๆเลย ครับ แล้วก็ตัวซอสมะเขือเทศครับ อัตราส่วนแบบหนึ่งต่อหนึ่งเลย ใส่มายองเนสเท่าไหร่ก็ใส่ซอสมะเขือเทศเท่านั้น ครับ แล้วก็ใส่ลงไปผสมกันได้เลยครับ โอเคนะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวว่าเราก็อาจจะคนให้เข้ากันสักนิดนึง ก็จะได้เป็นลักษณะเหมือนเทาสั้นนะครับ ก็คือซอส ที่เอาระหว่างน้ำสลัดหรือว่ามายองเนสนั้นมาผสมกับซอสมะเขือเทศครับ โอเค เสร็จแล้วครับ เฟรนช์ฟรายถั่วฝักยาวครับ เสร็จแล้วครับ เฟรนช์ฟรายถั่วฝักยาว เคยเคยชิมเคยทำอย่างนี้มาก่อนไหมแม่
ไม่เคยค่ะยัง
งั้นลองชิมนิดนึงลองชิมนิดนึงอ่าจัดเลยครับจัดเลยผมลุ้นไปด้วยนะเนี่ย
ค่ะ
โอ้โหเสียง
กรอบ <chuckles>
เสียงกรอบมาก
กรอบมากอร่อยค่ะ
อืม โอ้แค่มองแค่มองยังอยากกินเลยอะ <laughs> เอาสักหน่อยแล้วกันนะขออนุญาตนะแม่นะตอนแรกว่าจะไม่ชิมจะให้แม่กินทั้งหมดเลยเนี่ยแต่เห็นแม่กินแล้วแบบน่ากินมากอ่ะ
ค่ะ
อืม
กรอบๆแต่ออกหวานหวานหวาน
ใช่
หวานถั่วแล้วก็กรอบนอกนุ่มใน <chuckles> อร่อย
ไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวเลยอย่างที่แม่บอกแล้วก็
ค่ะ
ข้างในอ่ะถั่วมันหวานอ่ะ
ค่ะ
อร่อย อร่อยเลยอ่ะ <laughs> โหสุดยอด อืม โอ้โหต้องบอกว่า สุดยอดทั้งความสดความหวานความกรอบของถั่วแล้วมาทำเป็นลักษณะเฟรนช์ฟรายแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเมนูแบบนี้คุณผู้ชมทำตามได้แน่นอนสามารถเปลี่ยนเป็นผัก อย่างอื่นก็ได้แล้วแต่ชอบลองก็เอามาเวลาจะทำอาจทำผักหลายๆอย่างเลยก็ได้นะแม่นะชุบทีเดียวหลายๆอัน
จ้ะ
ก็ได้เป็นเมนูง่ายๆสำหรับปาร์ตี้ปีใหม่นะครับแล้วก็เป็นเมนูที่มีประโยชน์ด้วยอ่ะ ทีนี้อย่างที่คุณแม่บอกว่าถ้าอยากได้ถั่วฝักยาวอร่อยอร่อยดีๆอย่างนี้ต้องไปที่ไหนครับ
ท็อปมาร์เก็ตตลาดจริงใจร้อยเอ็ดค่ะ
อ่างั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันเลยครับว่าที่นั่นมีวัตถุดิบอะไรที่น่าสนใจบ้างครับผม ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ท็อปมาร์เก็ตสาขาโรบินสันไลฟ์สไตล์จังหวัดร้อยเอ็ดครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ และตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดจริงใจนะครับหรือว่าจริงใจมาร์เก็ตนั่นเองต้องบอกว่ามีวัตถุดิบมากมายให้เลือกเลยนะครับโอ้โห เดี๋ยวนี้เวลาผมมาตลาดจริงใจนะคุณผู้ชมบางทีผมก็จะแวะอ่านนะ ว่าวัตถุดิบที่เราซื้อนี่มาจากที่ไหนผมชอบมากเลยนะวิสาหกิจชุมชนบ้านเกษตรสำราญเนี่ยแล้วก็มีชื่อข้อมูลประวัติทั้งหมดเลยมันรู้สึกอุ่นใจมากเวลาที่เราเลือกซื้อของเราได้รู้จักแม้กระทั่งได้เห็นหน้าด้วยว่าใครเป็นคนทำให้เรานะเนี่ยอย่างนี้ก้อนเห็ดโอ้โหนี่คือซื้อไปปลูกเองที่บ้านได้เลย สามารถไปเปิดเชื้อเห็ดได้เองแล้วก็เก็บกินเองได้เลย โหออร์แกนิกแน่นอนเพราะว่าเราปลูกเองเลยครับแล้วก็มาดูกัน ว้าวกะเพราแดงเฮ้ยอะไรอะ ผมไม่รู้จักจริงๆมันคือกล้วยอะไรอะ แปลกมากคุณผู้ชมเห็นไหม นอกจากวัตถุดิบจะดีแล้วยังมีวัตถุดิบหายากด้วยนะครับตัวนี้สวยมากเลย โอ้ ไปดูกันต่อเลยแล้วก็ผักสดๆมากมายเลยครับ นี่เลยผักสดๆนี่มีให้เยอะเลือก แม่ชอบจริงๆเลยแพคเกจจิ้งอ่ะ หยวกกล้วยอ่ะ เจ๋งมากเลยแพคเกจจิ้งเนี่ยแล้วก็การจัดคือแบบดูน่ารับประทานมากแล้วก็ที่เรามาตามหากัน นั่นคือถั่วฝักยาวของแม่แมว ยาวขาวอวบกรอบถั่วฝักยาวแม่แมวอยู่นี่ครับผมนะถูกห่อด้วยใบตองสวยงามแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครตามหาถั่วฝักยาวก็มาที่จริงใจมาร์เก็ตนะครับหรือว่าผักสดๆคุณภาพดีที่นี่มีครบแน่นอนแล้วก็ยังมีสินค้าอื่นให้คุณเลือกอีกมากมายนะครับในท็อปนะครับบอกได้เลยว่าจะเป็นผลไม้เนื้อสัตว์หรือแม้กระทั่งของที่พร้อมรับประทานนี่อย่างทางนี้ก็จะมีเหมือนกันขอดูนิดนึงนะว่าจริงใจมาร์เก็ตไม่ได้มีแค่ตัวของผักสดอย่างเดียวนะครับยังมีเนี่ย หมูเส้นหมี่กรอบหรือว่าขนมให้เลือกซื้อกันอีกด้วยเพราะฉะนั้นมาที่เดียวครบแน่นอนไม่ว่าจะเป็นสินค้าชุมชนหรือจะเป็นวัตถุดิบหรือเครื่องปรุงอาหารคุณภาพดีมาที่ Tops Market ได้เลยครับผม แล้ววันนี้นะครับผมก็มี Top Trick นะครับเคล็ดลับดีๆในการทำอาหารมาฝากกันวันนี้จะขอแนะนำเรื่องการเลือกมายองเนสกับน้ำสลัดครีมหลายๆคนนะครับรู้สึกว่าแยกความแตกต่างได้ยากมากจริงๆแล้วผมอธิบายง่ายๆเลยครับวันนี้นะครับสำหรับเมนูผมผมเลือกใช้เป็นสลัดครีมเพราะว่าผมต้องการรสชาติที่จัดจ้านนะครับในการจิ้มแต่สำหรับมายองเนสนั้นจะมีส่วนผสมที่คล้ายกันมากนะครับก็จะมีความเปรี้ยวความหวานแต่รสชาติจะอ่อนกว่าสลัดครีมเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกใช้สำหรับการทำอาหารนะครับสามารถใช้แทนกันได้อยู่ที่ว่าคุณผู้ชมชอบรสจัดให้เลือกใช้สลัดครีมครับแต่ถ้าใครชอบรสอ่อนๆให้เลือกใช้มายองเนสครับเคล็ดลับง่ายๆแค่นี้จะสร้างสรรค์อาหารจานใหม่ๆให้คุณได้ครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับรายการ Tops Book อร่อยปักหมุดด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเมนูเด็ดๆแล้วก็วัตถุดิบดีๆจากเรานะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ